เราก็จะมาทำการรอเชียร์พี่เติร์ดนะคะ คือแบบ คิดว่าพี่เติร์ด คิดว่าพี่เติร์ด
ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นวันพฤหัสที่ 30 นะคะ จาก vlog ครั้งแรกของเราเราเคยบอกไปตอนท้ายว่ารอบหน้าเราจะพาไปติ่งนะคะ ตอนนี้ก็ เราหาอีเวนต์ไปติ่งได้แล้วค่ะ ก็คือการไปเชียร์ หน้ากากลูกโป่งสวรรค์นะคะ ก็คือเราก็จะเชียร์อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนไป ลุ้นให้กำลังใจนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา มองไม่เห็น 4:15 นะคะ ก็เหลือเวลาประมาณ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ไม่สิ 3 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ เพราะว่าการมา2 ทุ่ม แล้วก็ไปร่วมให้กำลังใจพี่หน้ากากลูกโป่งสวรรค์ของเรากันนะคะ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ คือแบบหลังจากได้ดู teaser มาใช่ไหมคะ นี่ ก็คือแบบ
เขาถามฉันว่าโตขึ้นฉันอยากจะเป็นอะไร
มันดีมากเลยทุกคนคือแบบ ดู teaser แล้วน้ำตาจะไหล
ฉันบอกอยากออกทีวีเราจะได้นั่ง
เชื่อว่าพี่เจมส์ต้องทำได้ออกมาดีมากๆ อยากจะ skip เวลาไปตอน2 ทุ่มแล้วนะคะ โอ้ ตื่นเต้นมากๆวันนี้ พร้อมมากๆ ไปรอ2 ทุ่มกันนะคะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา สองทุ่มสิบเอ็ด นะคะ เราก็จะมาทำการร่วมเชียร์พี่เจมส์หรือพี่ลูกโป่งสวรรค์ของเรานั่นเองค่ะ เนี่ยตอนนี้นะคะก็ จะเริ่ม กำลังจะเริ่มแล้วค่ะ แต่ว่าจะมีร้องแบบเป็นโชว์คู่ก่อนเนาะยังไม่แข่ง
ตื่นเต้นอ่ะ คือแบบเห็น teaser แล้วแบบ
เราตัดไปตอนที่พี่เจมส์ร้องเพลงกันเลยนะคะ
ก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับ week นี้ พี่ลูกโป่งสวรรค์ของเราก็เข้ารอบนะคะ เย้ ตอนนี้นะคะเราก็มาร่วมลุ้นให้กำลังใจพี่ลูกโป่งใน week หน้านะคะ ต้องชนะแน่ๆ มั่นใจ แล้วก็ขอบคุณคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็ มันมีอะไรที่ไม่ดีก็ติกันได้นะคะ แนะนำกันเข้ามาได้ ก็ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ แล้วก็เป็นกำลังใจพาทุกคนไปติ่งต่อไปค่ะ อ้อ แล้วก็จริงๆอ่ะ เราคิดคอนเทนต์ ของช่องเราได้ ก็คือเราจะตั้งชื่อว่าปันปันพาติ่งค่ะ มันดูแบบไร้สาระเนาะ คือแบบไม่มีคอนเทนต์แล้วอะแต่ว่าแบบช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำจริงๆค่ะ เราก็จะ พาทุกคนไปติ่ง เย้ รอวันที่จะได้กลับมาติ่งจริงๆอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ก็ ขอ จบวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน บ๊ายบาย เจอกันวิคหน้านะคะ เนี่ยก็คือตอนของพี่เติร์ดอะอาทิตย์ที่แล้วอะเราก็ดูแล้วเราก็อัดไว้ แต่ว่ามันเกิดเหตุผิดพลาดก็คือ แสงมันมืดไปแล้วมุมมันก็ไม่ดีก็เลย ไม่ใช้ไม่เอาลง ตัดแล้วด้วย แย่มาก แต่ว่าเทปพี่เจมส์ ใช้คำว่าเทปไม่ <laughs> นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงของพี่เจมส์